คุณผู้ชมเนี่ยนะ พามาเล่นเกม Bus Simulator กันนั่นเองนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะครับผม แต่คนที่มาขับในเออ Bus Simulator เนี่ยนะ มีแต่ชาวฝรั่งทั้งนั้นเลย ผมก็ไม่รู้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องก่อน โอเค เปิดเครื่องแล้ว โอเค เดี๋ยวเกียร์ R ก่อน โอเค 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 อย่าถอยเกิน แล้วก็เป็นเกียร์ D เหมือน แล้วก็เป็นเกียร์ D เหมือนเดิม เอาโอเค แล้วก็เดี๋ยวไปหาช่องจอดรับผู้โดยสารนะครับผม
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
โอเค เปิดประตูกับเออที่เก็บกระเป๋านะครับผม เดี๋ยวรอให้ เดี๋ยวรอให้ผู้โดยสารขึ้นนะครับผม เอ๊ะ เสียงอะไรวะ อ้าว เฮ้ย ฝนตก โอเค เริ่มมีผู้โดยสารขึ้นทีละคนแล้วนะครับผม เฮ้ย หัวร้อน อือหือ ผีไม่อย่างสมจริงอ่ะ เออ อ่า ขอเก็บรูปรถบัสไว้ก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวตรวจเช็ครถบัส
Let's get started.
ก่อน
Drive safe.
โอเค พัสตรง passenger ขึ้นหมดแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราก็ต้อง สตาร์ทรถ โอเค แล้วก็เดี๋ยวถอย ปิดประตูก่อนนะครับผม โอเค ปิดประตูหมดแล้วนะครับผม โอเค นี่คือหมอชิดที่กรุงเทพนะครับผม อ่า โอเค วันนี้เราจะไปกันที่พิษณุโลกนะครับ
Turn left.
พอดีแล้วว่าผมลืมเติมน้ำมันนะครับผม น้ำมันก็เลยใกล้หมดแล้วนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวรีบๆไปเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราต้องมาตามเส้นทางนะผม เดี๋ยวให้ passenger บริการนะผม
Dear passengers, our driver and crew will be at your service to provide a safe and comfortable travel.
โอเค เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆนะผม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสายหลักนะครับผม
Continue straight.
เอ้ย ลืมเปิดแอร์เลยว่ะ โอเค เดี๋ยวลดความเร็วลงมาหน่อย ความชอบของผู้โดยสารก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่หิวคือเริ่มหิวแล้ว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เออ เฮ้ย เหมือนเราจะเจอปั๊มน้ำมันแล้วนะครับผม เดี๋ยวจอดเติมปั๊ม เดี๋ยวจอดเติมน้ำมันก่อนนะครับผม น้ำมันมันใกล้หมดแล้วว่าเขาต้องเติมน้ำมันอ่ะ โอเค โอเค โอ้โห ซิ่งมาเลย เดี๋ยวนะ จอดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเปิดใบพัดนะผม มาถึงที่นี่ฝนตกเลยนะผม เพิ่งยังมาได้กลางทางเองครับผม โอเค เติมน้ำมันอยู่นะครับ หุยก็ว่าอยู่ทำไมมันถึงน้ำมันมันถึงหมดเร็ว โอ้โห น้ำมันแพงเพราะลุงตู่ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เปิด เปิดในนี่ด้วย ที่ปัดฝน แต่มองไม่เห็นทางนะผม วันนี้เราต้องส่งให้ถึง เออ ส่งให้ถึง เออ อีกหมอชิดที่พิษณุโลกให้ได้เลยนะผม กี่นาทีละที่อัด ห้านาทียี่สิบเองนะผม อ่าโอเค เหมือนไฟ เหมือนจะมีให้ เออเอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไฟเขียวแล้วเหรอวะ โอ้โหยแล้วก็เดี๋ยวไปตามทางนะครับผม เปิดไฟข้างหน้าด้วย เดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมให้ passenger เขาใช้ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค
Dear passengers, our driver and crew will be at your service to provide a
แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะ ครับผมใกล้ถึงแล้ว
comfortable travel.
แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะผม
Turn left.
อ้าวฝนไม่ตกแล้ว เลี้ยวซ้ายก่อน ตรงนี้มันเป็นทางขึ้นซะด้วย โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปลอดใต้อุโมงค์นะครับผม โอเคซิ่งไปเลยนะครับผม โอเคความเร็วๆเกิน เดี๋ยวไปชนกับรถคันอื่นได้นะครับผม อ่าโอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะ รถคันข้างหลังตามเรามาติดๆเลยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งมาแซงดิอื้อหืออื้อหือก็ถือว่า Bus Simulator ก็คือสมจริงอยู่ เอ้ยเฮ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 ้ยแซงได้ปะเนี่ย แซงได้ปะเฮ้ยไม่น่าแซงได้อ่ะ เพราะว่าเฮ้ยอ่าไอ้แซงแซงไอ้รถคันนี้ไปได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอเคได้เวลาขับแซงไอ้รถคันสีน้ำตาลเราขับนำไปก่อนเลยนะผมโอเคอ่าโอเคข้างหลังไม่มีรถตามมาแล้วโอ้ยเดี๋ยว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 ขับชนโอเคทางนี้อันนี้น่าจะเป็นเนินปะอันนี้น่าจะลงเขาแล้วนะเนี่ยเอ้ยในภูในกรุงเทพมีเขาด้วยเหรอวะน่าจะใกล้ถึงพิษณุโลกแล้วล่ะมั้งอ่ะตอนนี้อาจจะยังอยู่ในตัวเออแถวแถวภาคไหนก็ไม่รู้อะน่าจะภาคกลางเนี่ยแหละโอเคโอเคแล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวเลี้ยวนะครับผมว่าเข้าซอยนะตัวซอยนะหมอชิดมันอยู่ในตัวซอยนะครับผม <laughs>
Exit right.
โอเค เข้าตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้มีรถบัสเข้าออกกันเยอะแยะเลยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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 ลืมกดพวงมาลัย อ่าโอเค โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางหลวงชนบทนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าจะไปประเทศอื่นบ้างนะครับผม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับเร็วเกินไม่ได้นะผม ห้ามขับความเร็วเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ป้ายมันเขียนเตือนเอาไว้นะครับผม แต่ผมขับเกินแล้วอ้าวเวนฝนตกเฉย โอเคเฮ้ยระวังรถส่งของ อันนี้เราน่าจะขับมาในตัวซอยของในตัวพิษณุโลกแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเข้า แล้วก็เดี๋ยวเออลงตรงนี้นะผม เอ้ยเดี๋ยว โอเค บริการไปแล้วเพราะว่า เพราะว่าผู้โดยสารต้องการกาแฟนะผม
Dear passengers, our driver and crew will be at your service to provide a safe and comfortable travel.
อ่าไปเลยว่าผู้โดยสารต้องการกาแฟนะผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหขับขับเกือบชนรั้วอือหือขับยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือเลย โอเคเหลืออีกแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม กี่นาทีแล้วสิบเอ็ดนาทีแล้ว
Continue straight.
เอาโอเคหมอชิดน่าจะอยู่บริเวณนี้นะ โอเคครับ เข้าข้างในเลยครับผม เดี๋ยวตัว ลง
Turn right.
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
โอเคสามสิบสามสิบวินาที
Dear passengers, our driver announced a thirty minute break.
You have reached your destination.
Please your seats at the end of your break.
โอเค ขับช้าๆนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเข้าที่จอดช่องเรานะครับผม โอเคนี่ไงครับ หมอชิดของชาวกรนะครับผม <laughs>
Dear passengers, we arrived at our destination. Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any. Thank you for traveling with us.
เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดประตูกับกระเป๋านะครับผม โอเคนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม